ไพ่ majorarcana ที่เหลือนะไม่เยอะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าความหมายการเงินใบต่อไปจะเป็นใบไหนนะคะมา ไพ่ที่ออกนะคะ The Lovers ค่ะ ถ้าเกิดมันขึ้นในเรื่องของความรักมันก็คงจะทำนายง่ายเนาะแต่พอมาเป็นเรื่องของการเงินเราคิดว่ามันน่าจะทายว่าอะไรอ่ะเรามาดูกันค่ะ พอเป็นในเรื่องของการเงินนะมันมองว่าอ่ามันเป็นไพ่ของการที่มีเสน่ห์เจอคนหลากหลายใช่ไหมการเงินของเราก็น่าจะเป็นการเงินที่ได้มาจากอ่ะ connection สังคม ความสวยความงามอะไรที่เกี่ยวข้องกับคู่รักความรักต่างๆ ถ้าทำธุรกิจทำงานเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการจับคู่เนอะอาจจะเป็นแอปหาคู่ พรีเวดดิ้งงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้นะเกี่ยวข้องกับความรักหรือว่าเป็นการจับเป็นคู่ๆต่างๆอ่ะก็เป็นไปได้ หรือด้วยความว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของคนราศีมิถุนด้วยหมายถึงคนมีเสน่ห์มี connection มีการพูดคุย เงินก็อาจจะมาจากการติดต่อสื่อสารเจรจา connection ของคุณก็ได้ จากการทำมาหาได้ จากการขอความช่วยเหลือต่างๆก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะพอเรามาพูดถึงในฝั่งของการใช้บ้างเนอะหมดเงินไปกับคู่รักของเราก็ได้ของสวยงามการออกสังคมการไปเจอเจอเพื่อนฝูงหรือว่าอาจจะเป็นการทำตัวเองให้ดูมีเสน่ห์น่าสนใจจะเป็นการลงทุนกับตัวเองเนอะเพื่อให้ตัวเองดูแบบน่าสนใจออกสื่อออกงานหรือเกี่ยวข้องกับการสร้าง connection ต่างๆให้ตัวเองดูดีให้เราดูสวยหล่อแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยในเชิงของการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ว่าแน่นอนให้เราดึงความหมายแฝงของมันออกมาค่ะว่ามันมีความหมายแฝงในเชิงเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการมีเสน่ห์คู่รักต่างๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้เงินจากแฟนได้เงินจากคู่ได้เงินจากการทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับอ่ะเป็นคู่ๆต่างๆอ่ะก็ได้เช่นกันนะคะนี่คือความหมายคร่าวๆของไพ่ The Lovers นะใครคิดความหมายอื่นออกก็มาแชร์มาพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะอ่ะและใครอยากเรียนอ่านไพ่ทาโร่แบบจุกๆครบทุกมิตินะทุกใบทุกความหมายเนี่ยก็สามารถมาลงเรียนกันได้นะคะ